สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิว นี่นะคะ แบตเตอเลี่ยนนะคะสำหรับตัดผมสำหรับตัดผมเด็กผู้ใหญ่ก็ตัดได้หมดนะคะ นี่นะซื้อออนไลน์ทาง Lazada นะคะ หรือ Shopee ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีแบตเตอรี่นะคะนี่นะคะ นี่ใช้มาแล้วหลายครั้งแล้วนะคะ แบบไม่ขึ้นสนิมเลยนะแบบคมมาก ก็จะมีแบตตรงนี้นะคะให้ดูนะคะ แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะเขาจะมีเปอร์เซ็นต์แบตให้ดูนะว่ามีเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะตรงนี้นะคะ เนี่ยสามารถ คือในกล่องเขาจะมีนี่แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็สายชาร์จนะคะ เป็นสายชาร์จนี้นะคะ แล้วก็น้ำมันหยอดนะคะ เพื่อไม่ให้มันเกิดสนิมเวลาเราใช้เสร็จนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่นะคะเขาเรียกว่าแบบสำหรับใส่ในที่ตัดผมตรงนี้นะคะ ก็จะมีหลายระดับนะคะ เพื่อสำหรับตัดสำหรับเด็กนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ครอบเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะตัดมันก็จะไม่ตัดเข้าไปลึกนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ทีนี้ก็ไปดูนะคะว่า ตัดแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะคะ มันจะคมไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ลองตัดผมมันมีสี่ระดับนะคะ อันนี้หนึ่งสองสามสี่นะ นี่คือระดับหนึ่งนะคะ มันก็จะไม่เข้าไปลึกนะคะ ตัดผมเด็กผู้ใหญ่ได้หมดเลยนะคะ คมมาก ประมาณราคาไม่เกินสามร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะ สั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะนี่นะคะ